ฟันปลอมถอดได้แบบนี้ควรจะเปลี่ยนในกี่ปี อุ๊ปส์ เป็นแผล ในตามทฤษฎีแล้วเขาก็จะบอกว่าอ่า สามถึงห้า ปีเนี่ยควรเปลี่ยนละ แต่ความจริงระยะเวลาพวกเนี้ยไม่เหมือนกันเลยอ่ะ บางคนปีนึงก็ต้องเปลี่ยนยังมี เพราะฉะนั้นหมอชวนดูอย่างนี้ดีกว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งถอนฟันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นฟันหน้าใช่ไหม เราไม่ได้ทิ้งให้แผลดีกระดูกเข้าที่แล้วเราใส่ เพราะฉะนั้นพอเราใส่ฟันปลอมถอดได้ทันทีเนี่ย เขาจะหลวมเร็ว สิ่งที่เราต้องดูเลยนะ เวลาที่จะต้องเปลี่ยนฟันปลอมก็คือหนึ่งเขาหลวม เพราะถ้าหลวมเมื่อไหร่อ่ะฟันปลอมมีการขยับค่ะ และถ้าขยับเนี่ยจะทำให้กระดูกด้านใต้ฟันปลอมเขา เล็กลงเร็วมากๆ มันแปลว่าอะไร ถ้าเขาเล็กลงเร็วเนี่ยฟันปลอมก็จะหลวมขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆไง เพราะว่าฟันปลอมเขาถูกยึดด้วยความใหญ่ของกระดูกนึกออกไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถูกถอนฟันเพิ่ม อ่ะ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนฟันปลอมอยู่ละ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่ แต่เอาฟันปลอมอันเก่านั่นแหละ ถ้าเขายังดีอยู่ไปเติมซี่ฟันเพิ่มก็ได้ และถ้าใครใส่ฟันปลอมนอน คุณต้องเปลี่ยนแล้วเลยค่ะ เพราะว่าฟันปลอมจะไม่สะอาดแล้ว